สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ teacher อนงค์ลักษณ์กันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นอนุบาล 2 และวันนี้ teacher ก็มีการ์ตูนที่น่ารักน่ารักสนุกสนุกมาให้นักเรียนได้ดูกันด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การเรียนรู้กันนั้น เราไปดูการ์ตูนกันก่อนค่ะ
บ้านนี้มีเราสองคนเจ้าเหมียวแสนซนเจ้ามังกรโตโตตัวใหญ่ บ้านน้อยชอบผจญภัย จะพบเจอสิ่งใดเราไม่เคยกลัว คิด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 บ้านนี้นักวิทย์ไม่ใช่ใครง่ายๆ เรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะให้เข้าใจ ก็ต้องลองทำดู เข้ามาสนุกกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะครับ
เห็นไหม เหมียวทายถูก คุณบ้านร่อนลงที่ทุ่งหญ้าจริงๆด้วย
แหมเจ้าเหมียว ก็มันมีแต่ทุ่งหญ้าทั้งนั้นนี่นา ไม่เห็นจะมีอย่างอื่นเลย
จริงของแก้วนะ แต่เอ๊ะ เห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงนั้นน่ะ เราไปดูกันเถอะเจ้าเหมียว
คุณมังกรเจ้าเหมียว
คุณมังกรเจ้าเหมียวอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไป
ฮ่าฮ่าฮ่า สนุกจังเลย แหม นึกว่าจะมีแต่ทุ่งหญ้าเฉยๆซะแล้ว
ใช่ใช่แต่เอ๊ะแก่นกับแก้วหายไปไหนแล้วเนี่ย เจ้ามังกร หยุดก่อนสิ แก่นกับแก้วหายไปแล้ว
จริงๆด้วยนะ หายไปไหนแล้วเนี่ย
อาจารย์แมวยักษ์
จาก พี่สิงห์หนีเร็วเข้า เจ้าเหมียว
เจ้ามังกร ช่วยเหมียวด้วย เหมียวจะจมแล้ว
จับนี่ไว้นะเจ้าเหมียว
ดีๆหน่อยสิเจ้ามังกร
โทษทีนะ เอาใหม่เอาใหม่
แกล้งกันหรือไงเนี่ยเจ้ามังกร เร็วๆหน่อยเหมียวไม่ไหวแล้วนะ
เอา ลองอีกครั้งหนึ่งจับนี่ไว้นะเจ้าเหมียว
นึกว่าจะแย่แล้วนะเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าเหมียว
ก็เปียกนะสิ เหมียวหนาวนะเนี่ย
ดีนะที่เจ้าเหมียวไม่จมน้ำ ทีหลังจะไปไหนต้องบอกแก่นกับแก้วก่อนนะ
เหมียวขอโทษ แต่เจ้ามังกรจะโยนก้อนหินมาทำไม ก้อนหินมันไม่ได้ช่วยอะไรสักหน่อย
ก็มังกรไม่รู้นี่นาว่าหินจะจมน้ำอ่ะ เห็นมันก้อนเล็กกว่าท่อนซุง เลยคิดว่าจะลอยน้ำได้ดีกว่าซะอีก
เล็กกว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องเบาและลอยน้ำได้เสมอหรอกนะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ
แหม ง่ายนิดเดียว แต่ถ้าอยากรู้ก็ต้อง
ลองทำดู
ลองทำ
การ์ตูนก็จบลงไปแล้วนะคะนักเรียน แต่ดูการ์ตูนไปแล้ว teacher ก็มีข้อสงสัย ว่าทำไม สิ่งของที่มีขนาดใหญ่กว่า ทำไมจึงลอยน้ำได้ และทำไมสิ่งของที่มีขนาดเล็ก จึงจมน้ำ นักเรียนสงสัยเหมือนกับ teacher ไหมคะ ถ้านักเรียนสงสัยเหมือนกับ teacher เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันค่ะ แต่ตอนนี้ เราไปช่วยกันทบทวนความรู้ของสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้กันเรื่อง ไข่แข็งเป็นไข่นิ่ม นักเรียนยังจำกันได้หรือเปล่าคะว่าทำไมไข่แข็งจึงกลายเป็นไข่นิ่ม ใช่แล้วค่ะ นั่นก็เพราะว่าน้ำส้มสายชูมีฤทธิ์เป็นกรด ส่วนเปลือกไข่มีฤทธิ์เป็นเบส และเมื่อกรดกับเบสมาเจอกัน จึงทำปฏิกิริยาการกัดกร่อนเกิดขึ้น โดยน้ำส้มสายชูจะกัดกร่อนเปลือกไข่ทำให้ผิวของเปลือกไข่หลุดลอกออกมาจนกลายเป็นไข่นิ่มนั่นเองค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่นักเรียนรอคอยแล้วนะคะ นั่นก็คือ ช่วงการทดลองนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะทำการทดลองกันนั้น เราไปจัดเตรียมอุปกรณ์การทดลองกันก่อนนะคะ อุปกรณ์การทดลองของเรามีดังนี้ ตู้ปลา ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงได้ว่า Fish tank, fish tank. น้ำภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงได้ว่า Water, water. แอปเปิลภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงได้ว่า Apple, apple. ส้มภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงได้ว่า Orange, orange. กล้วยภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงได้ว่า Banana, banana. แก้วมังกรภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงได้ว่า Dragon fruit, dragon fruit. แตงโมภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงได้ว่า Watermelon, watermelon. อุปกรณ์ในการทดลองของเราก็พร้อมแล้วนะคะนักเรียน เราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา จะเอาน้ำนะคะ ใส่ลงไปในตู้ปลาก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้น้ำแล้วนะคะ และอุปกรณ์ชิ้นที่1ที่เราจะนำมาทดลองนะคะ นั่นก็คือ ส้มนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ส้มภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่าอย่างไรนะคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ส้มภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงได้ว่า orange orange เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยว teacher จะทดลองให้ดูนะคะว่า ส้มจะสามารถลอยหรือจมนะคะ นักเรียนคิดว่า ส้มสามารถลอยน้ำได้หรือจมน้ำคะ มีคำตอบไว้ในใจแล้วใช่ไหมคะ เราไปทดลองหาคำตอบกันค่ะ นักเรียนช่วย teacher นับหน่อยนะคะ 1 2 3ว้าว เป็นอย่างไรบ้างคะ นี่ค่ะ สรุปว่าส้มของเราลอยน้ำได้นะคะนักเรียน เอ๊ะ แต่ว่า นักเรียนสงสัยไหมคะว่า ส้ม เราใส่ไปทั้งเปลือกแบบนี้มันสามารถลอยน้ำได้ แต่ถ้าเราปอกเปลือกมันออกล่ะคะ มันจะสามารถลอยน้ำได้หรือเปล่า เราทดลองหาคำตอบกันนะคะ ปอกกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว teacher จะใส่ลงไปในน้ำแล้วนะคะ นักเรียนช่วยกันนับหน่อยค่ะ 1 2 3จมหรือลอยคะ อ้าว สรุปว่าส้มที่เราแกะนะคะ จมน้ำลงไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นต่อไปของเรานะคะ นั่นก็คือ อะไรคะ แอปเปิล แอปเปิลภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงได้ว่าอย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ แอปเปิลภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่า apple apple เดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเลยนะคะ นักเรียน ลองคิดดูนะคะว่าเมื่อ teacher ใส่แอปเปิลลงไปในน้ำนะคะ แอปเปิลจะสามารถลอยน้ำได้หรือไม่ นักเรียนช่วย teacher นับหน่อยค่ะ 1 2 3 ว้าว แอปเปิลของเราลอยน้ำอยู่นะคะ นี่ค่ะ แต่ แล้วถ้าเราเอาเปลือกมันออกล่ะ แล้วผ่าเป็นซีกล่ะ แอปเปิล ยังจะลอยน้ำได้อยู่หรือเปล่า เราไปทดลองกันค่ะ เดี๋ยว teacher ผ่าแอปเปิลแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ teacher ก็ปอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แอปเปิลของเรานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว teacher จะใส่ลงในน้ำนะคะ ว่ามันจะสามารถลอยน้ำได้หรือเปล่า ดูรูปร่างลักษณะแบบนี้ จะลอยได้ไหมนะ ช่วย teacher นับหน่อยค่ะ 1 2 3ว้าว เฮ้ย แอปเปิ้ลปอกเปลือกแล้ว สามารถลอยน้ำได้ด้วยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปทดลองอุปกรณ์ชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียน นี่ค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นต่อไปของเรานะคะ นั่นก็คือ กล้วยนั่นเองค่ะ กล้วยภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่าอย่างไรนะคะนักเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ กล้วย ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงได้ว่า banana banana โอเคนะคะ เดี๋ยวเราลองนะคะ ทดลองเอากล้วยใส่ไปในน้ำดูนะคะว่า กล้วยจะลอยน้ำได้หรือเปล่านี่ใส่ไปทั้งเปลือกเลยค่ะ นักเรียนช่วย teacher นับหน่อยนะคะ 1 2 3ว้าว กล้วยสามารถลอยน้ำได้นะคะ และถ้าปอกเปลือกออกล่ะ นักเรียนคิดว่ากล้วยยังจะลอยน้ำได้หรือเปล่าคะ ลอยได้ไม่ได้คะ ทดลองหาคำตอบกันค่ะ teacher ปอกเปลือกกล้วยแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ ว้าว นี่ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ นักเรียนช่วย teacher นับหน่อยค่ะ 1 2 3 ปุ๊บ ว้าว เป็นอย่างไรบ้างคะ ใช่ค่ะกล้วยของเราก็ยังลอยได้เหมือนเดิมนะคะ ไปอุปกรณ์ชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปของเราอะไรคะ อะไรคะ ใช่ค่ะ แตงโมนั่นเองค่ะ แตงโม ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงได้ว่าอะไรคะนักเรียน ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ แตงโม ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงได้ว่า watermelon watermelon โอเค เดี๋ยวเราทดลองกันเลยนะคะ teacher เจ้าแตงโมใส่ไปในตู้ปลานะคะ นักเรียนคิดว่าแตงโมสามารถลอยน้ำได้ไหมคะ โอ้ย หนักเหมือนกันนะคะเนี่ย อ่ะได้ ใส่แล้วนะ ช่วยกันนับหน่อยค่ะ 1 2 3ว้าว เป็นอย่างไรบ้างคะ นี่ แตงโมของเราก็ลอยน้ำได้นะคะ แล้วถ้าแตงโมไม่มีเปลือกแบบนี้ล่ะคะ แตงโมยังจะสามารถลอยน้ำได้อยู่หรือเปล่า นักเรียนช่วย teacher นับหน่อยค่ะ 1 2 3ว้าว ลอยได้ไหมคะ ใช่แล้ว ค่ะ แตงโม สามารถลอยน้ำได้นะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายของเรานะคะนักเรียน นั่นก็คือ แก้วมังกรนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ แก้วมังกร ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงได้ว่าอะไรนะคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ แก้วมังกร ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงได้ว่า dragon fruit dragon fruit โอเคนะคะ เดี๋ยว teacher จะลองใส่ลงไปนะคะ นักเรียนคิดว่าแก้วมังกร สามารถลอยน้ำได้หรือเปล่าคะ ได้ไม่ได้คะ อ่ะช่วย teacher นับหน่อยค่ะ 1 2 3เป็นอย่างไรบ้างคะ แก้วมังกรของเราก็จมน้ำลงไปแล้วนะคะนักเรียน แต่ถ้าแก้วมังกร ไม่มีเปลือกล่ะ แก้วมังกรจะจมหรือลอยน้ำคะ นักเรียนคิดว่าแก้วมังกรที่ปอกเปลือกแล้วจะสามารถลอยน้ำหรือว่าจมน้ำคะ มีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมคะ งั้นมานับพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3ว้าว เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน
แก้วมังกรของเราก็จมน้ำนะคะ ทำไมผลไม้บางชนิดจึงจมน้ำและทำไมผลไม้บางชนิดจึงลอยน้ำได้ เรามาฟังคำตอบกันค่ะ นั่นก็เพราะว่าการลอยการจมไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก แต่มันขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของสิ่งของนั้นๆ ผลไม้ชนิดใด จมน้ำ นั่นก็หมายความว่าผลไม้ชนิดนั้นมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ ส่วนผลไม้ชนิดใดสามารถลอยน้ำได้ นั่นก็เพราะว่าผลไม้ชนิดนั้นมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ และสิ่งของอื่นๆก็เช่นกัน เราจะสังเกตได้ว่าสิ่งของชิ้นใหญ่บางอย่างลอยน้ำได้ แต่สิ่งของบางอย่างชิ้นเล็กกลับจมน้ำ เพราะนอกจากจะมีความหนาแน่นที่ต่างกัน สิ่งของที่สามารถลอยน้ำได้ จะมีการกระจายน้ำหนัก และมีพื้นผิวสัมผัสกับน้ำได้มากกว่าสิ่งของที่จมน้ำนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน วิทยาศาสตร์สามารถไขข้อสงสัยของเราได้ และสนุกใช่ไหมคะ นักเรียนทดลองทำดูนะคะ แล้วอาจเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้ teacher ดูกันด้วยนะคะ และอุปกรณ์ในการทดลองในสัปดาห์ต่อไปมีดังนี้ 1. แก้วน้ำ 2. น้ำเปล่า 3. กระดาษแข็ง
นักเรียนอย่าลืมจัดเตรียมอุปกรณ์การทดลองให้พร้อมนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเรามาทำการทดลองพร้อมๆกันค่ะ จากสถานการณ์ตอนนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ยังไม่ดีขึ้น นักเรียนต้องดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง สวมใส่หน้ากากเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือกันด้วยนะคะ และอย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ